Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
I will ensure the Yagami name lives on.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ได้เพื่อนเยอะเพื่อนได้
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
First blood.
อยู่ข้างบนเนี่ยโอ้ ไม่เห็นเหรอโอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
พวกโง่ไอ้สัตว์ ตาย มึงจะอ้อมมันทำไมไอ้สัตว์มันไม่มีตัวกลัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
skill cooldown อยู่
First blood.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว
First blood.
The young Tatsuya knows how to get things done.
ช่วยด้วย
First blood.
ขอบคุณนะ
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา
Double kill. Double kill.
ขอของหน่อย
ทำตัวอย่างนี้ให้มันน่าตึงจัง ทำตัวอย่างนี้มัน ทำตัวอย่างนี้มันน่าชังจัง ทำตัวอย่างนี้ What is this?
ขอไอโฟนหน่อย
What is this? ซักผ้าค่ะ ซักผ้าอยู่ค่ะ
First blood.
ยังค่ะ
Double kill.
หนูตากเสร็จแล้ว
Double kill.
ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
ทำตัวแบบนี้
ขอของหน่อย
อืมอืม
First blood. Double kill.
ของอยู่นี่
ฉันแค่เป็นลมฉันไม่ได้ตาย
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
คนอยู่ตรงไหนทำไมเองวูบอ่ะ
ขอบคุณนะ
Double kill.
Happy birthday.